สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำแหวนนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนรองสปริงฝา4วาล์ว แล้วก็แหวนรองน็อตขันฝาสูบนะครับ ของฝา4วาล์วใส่กับพวกฝา4วาล์วมีโอฝา4วาล์วเวฟ125พวก MX เวฟคาบูพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนทองแดงนะครับ นี่เลย ของเดิมก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนแหวนรองสปริงเนี่ยตัวนี้เป็นสแตนเลส ตัวบางนะครับ 0.5 มิล ของเดิมหนาประมาณมิลนิดๆนะครับ ผมใส่ให้ดู เป็นฝาเวฟ125กว่า ทางวาล์วที่เรากัดมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ วางลงไปเลย นี่ครับ อีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่สปริงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับก็ง่าย ลองฝั่ง ID บ้าง นี่นะครับก็เหมือนกัน ลองฝาของ Mio 4 วาล์วบ้างนะครับ ใส่ไปทั้ง2ตัวเลย นี่เลยนะครับก็สำหรับฝาที่กัดหลังวาล์วเรียบร้อยก็ ใส่ได้เลยนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีอยู่4ตัวนะครับ ก็จะขายเป็นแบบแพ็ค2ชุดแบบนี้เลยนะครับผมขายอยู่150บาท มีแหวนทองแดง4ตัวแล้วก็แหวนรองสปริง4ตัวนะครับที่เป็นสแตนเลส ก็150บาท เดี๋ยวแหวนทองแดงเนี่ย แล้วกันการสูบมันจะใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ ขัดเข้าไปในโถเสื้อนะครับ ก็อยู่ท่านี้เลย นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ150บาท ได้8ตัว แหวนรองสปริง4แหวนทองแดงนอกกันฝาสูบ4นะครับ สั่งซื้อก็ติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ